หวัดดีจ้า
ครับ
เป็นจังไดอหนุ่มเมืองยศ
ครับมัน <laughs> โทรศัพท์ไม่ค่อยดี
ยากเป็นบ่บ่ค่อยว่างเป็นบ่
ครับโทรศัพท์ผมเนี่ยมันเป็นอืดๆเป็น นี่ลงคลิปก็บ่ได้
เอา
เน็ตคือยังเน็ตที่หมดแต่ว่าบ่หมด
อืมบ่เป็นเครื่องเต็มบ่จ้ะเมมเบิดบ่ไอ memory เบิดบ่บ่ลบออกบ่
มื้อนั้นผมมัน เอาไปข้างไว้นารถแบบเริ่มข้าวรถตากแดดร้อนเครื่องร้อน
อืมระวังเด้อระวังมันระเบิดแน่ล่ะจ้ะ อืมเป็นจังไดเลขเขาแหมอ่าเลขวิ่งยังเข้าดีเด้อศูนย์กับสามนี่
ครับเลขวิ่งได้เยอะแต่ว่าจับคู่น่ะมัน
อืม
รับไปสามหนึ่งไปออกสามหกเองเลย
ก็นั่นแหละออกเลขตัวเก่าคือเก่า เฮ็ดจังไดเฮา
ครับเลขวิ่ง เอาได้อยู่
โอ้ยเนาะสู้เขาบ่ได้คือเก่า
ครับ
งึดไหล ตามต่อตัว
ดีแต่ร้านร้านน้อยจับลอตเตอรี่ให้สองใบ
จ้า ติ ได้
เอาว่ายังสามหกมันออกแล้วท่านเพราะว่าเพราะว่าจะบ้าเอาเลยเลยเด็ด เอาหนูจะเอาท่านเลยเลยเอา
ปา ปาดดวงคือดีแท้ซื้อเลขตัวเก่านี่แหม
ครับไปมันจะไปห้าไปโรงพยาบาลกลับมามาหยิบเอาเลย
อืมเขาคือให้โชคสิหือ
ครับ
เขาหยิบให้มื้อใดล่ะจ้า
หยิบตั้งแต่พูดแล้วเลขออกสามหก
โอ้ยเสียดายเนาะงวดนี้เขาบ่บอกบ่หยังแน่บ่
ครับมากันยังนี่ละไข่อยู่
อืมจ้าเอาบ่เป็นหยังดอกเฮาก็เอาสูตรหวยอันดั้งเดิมเฮานี่ล่ะอันสูตรที่มันเข้าเลขวิ่งมาหั่นว่าหั่นเฮาให้ศูนย์กับสามมามันก็เข้าไปที่สามเนาะ
ครับ ครับ
จ้างวดนี้ว่าจังไดเฮา
งวดนี้หนึ่งกับเจ็ดครับ
งวดนี้เด้อค่ะวิ่งบนล่างอันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมเดินดีบ่มีหลุดหลุดปีปีสองปีนี่หลุดยากคักสูตรนี้เนาะ
ครับ แม่นครับงวดต่อปีนี้ก็ลดตลอดเท่านึงครับแต่ว่าสายด่วน
จ้า
ก็เลยเดินมาดีๆก็ลดนะครับ
อืมเสียดายเนาะ
แต่ แต่ว่างวดนี้ก็เอาใหม่อยู่
เอาไม่คือเก่าล่ะค่ะมันเพิ่งหลุดงวดเดียวว่าเป็นหยังดอกสายด่วนเฮาก็สู้เขาต่ออีกเนาะ
ครับ
กะ
ครับ
กะสิคลิปนี้เฮาปล่อยแค่เลขวิ่งดั้งเดิมมาไปก่อนเนาะอ่านที่มันเดินดีนี่
ครับ ครับ
รอฟังว่าเลขสายด่วนสิเป็นจังไดมาจังไดพร้อมเนาะ
ครับแม่นครับ
ค่ะคอยเบิ่งว่าถ้าแม่นอจับคู่ให้ก็ค่อยว่ากันคันบ่จับก็เอาแต่สายด่วนเม็ดเดียวก็ได้เนาะ
ครับมื้อนี้ก็บ่ได้พาเพิ่นเที่ยวลาว
เออ
ผม ลงบ่ได้ลงคลิปบ่ได้
มันเกี่ยวกับเมมโทรศัพท์จ้ะไปอันนี้เบิ่งเด้อแต่ว่าคันลงคลิปบ่ได้ก็ให้
ครับ
เอฟ ซี ตามที่เบอร์โทรก็ได้เนาะโทรหาก็ได้เนาะ
ครับ
คันผู้ใดมักฟังลาวก็ได้คันจั่งใดอยากได้ก็แอดตาม ไอ ดี ไลน์ หรือว่าโทรหาตามเบอร์โทรนี่ล่ะคันผู้ใดมักเพราะว่ามื้อนี้ก็เพื่อนบ้านเนาะจ้ะ
แม่น
ค่ะค่ะแม่นเพิ่นจอบเพิ่นซ้อมอยู่แต่ว่าเลขวิ่งงวดวันที่สิบหกเมษายนเฮานี่ก็ฟันไปที่หนึ่งกับเจ็ดจังใดก็มาเห็นแท้ละตัวใดตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
ปีนี้เพิ่งหลุดงวดเดียวเด้อค่ะสำหรับเลขวิ่งสูตรดั้งเดิม เนาะค่ะ
แม่นสายด่วนกระดุดว่าว่าหันแต่ว่า
สู่ไม่สู่ สายด่วนกระดุด
เขาว่าดีๆ
เสียดายเนาะเดินดีมาแบบมาปั๊บปั๊บปล่อยแบบหลุดเนาะ
ครับ
อืมบ่เป็นหยังดอกสู้เขาบ่ได้
แต่ว่าเดินไม่ช่องกับนี่อยู่ช่องอื่นช่องแล้วมันก็ ลงไปอยู่กับนี่นะนี่ นี่ให้เห็นอยู่หรอก
ค่ะจ้ากะเปรียบ
สถิติอยู่
ค่ะเปรียบเรียงสถิติเอาเนาะคันมักกะค่อยจัดนั่นล่ะเป็นแค่แนวทางคือเก่าคันผู้ใดมักแล่นก็แล่นเอาโลดแล่นผู้ใดมีทุนแล่นเนาะ
ครับ
จ้าถ้าผู้ใดสนใจเพื่อนบ้านมื้อนี้ก็ลงคลิปบ่ได้เนาะบ่ได้ไปอหนุ่มเมืองยศพารวยก็ตามเบอร์โทรเด้อตะปักเบอร์โทรให้เนาะ
ครับ
ค่ะค่ะอ๋อเอาจังไดก็เฮงปังๆอย่าลืมเด้อค่ะถ้าเป็นสายด่วนมาสะกิดมาในเด้อเดี๋ยวโทรหา
ครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีจ้าอ๋อ
ครับสวัสดีครับ
เอาค่ะเดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขข้างออมหมุมเมืองยศให้ฟังเด้อจ้ะ เลขวิ่งอมตะวิ่งแม่นอีหลีพี่น้องงวดว่างหันกับเขาแต่ว่าเฮาผันเป็นเน้นศูนย์กับโพดจ้ะ งวดนี้เนาะค่ะสิบหกเมษายนหกแปดเพิ่นให้วิ่งอมตะบนล่างเนาะค่ะหนึ่งกับเจ็ดเด้อค่ะ เพิ่นลงคลิปทั้งเพื่อนบ้านบ่ได้พี่น้องค่ะอ่าโทรศัพท์เพิ่นมีปัญหาคันผู้ใดอยากได้เพื่อนบ้านก็โทรที่ศูนย์ เก้า หก หก สาม เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์เด้อค่ะเอาสิให้เบิ่งว่างหันงวดว่างหันสถิติ ค่ะ นี่ เข้าไปที่สามนะคะออกสามหกพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเลขจ้ะ แล้วกาเลขสายด่วนเพิ่นปล่อยมางวดแรกหลุดพี่น้องค่ะนี่หลุดคักหลุดแน่เสียดายหลาย เนาะจ้ะเอาว่าเป็นยังค่ะสู่ต่อเนาะค่ะสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดคือเก่าจ้ะแต่ว่าก็สิตามเลขสายด่วนเพิ่นอยู่ดอกเพราะว่าเดินดีตั้งแต่ต้นปีใหม่มาปล่อยงวดแรกหลุดจ่อยค่ะ สำหรับอันนี้เป็นตัวเลขเนาะค่ะวิ่งอมตะเด้อค่ะสูตรดั้งเดิมเนาะค่ะ ปีนี้เพิ่งหลุดแค่งวดเดียว จ้ะ ตามต่อค่ะเดินดีเหมือนเดิมนะคะออกอ่าไปที่สามหกเด้อค่ะออกล่างสามหก จ้ะ ก็ตามนี้เลยเลยจ้ารอฟังหลานเพิ่นค่ะแม่นว่า อ่าหลานเพิ่นสิให้โชคงวดว่างหันกระจับสามหกให้อยู่แต่เพิ่นยากค่ะเพิ่นบ่ได้โทรมาเนาะค่ะหลายแนวหลายอย่างคือกันค่ะกะสิจอเพิ่นอยู่ดอกค่ะแม่นหลานน้อยเพิ่นให้อีกเนาะค่ะ บางเทื่อเพิ่นก็สิบอกเป็นตัวเลขบางเทื่อเพิ่นก็สิจับฉลากกินแบ่งให้ประมาณนี้ จ้ะเอาให้แคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี จ้า หลายเส้นหลายอาจารย์รอเด้อค่ะกำลังทยอยตามให้จ้ะ เพิ่งมีเวลาลงคลิปคือกันค่ะเพิ่งกลับบ้านจ้ะ ก็ยังเหลือหลายเซียนหลายอาจารย์ที่ยังบ่ได้หยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนบางเซียนเพิ่นก็ส่งตัวเลขมาให้สาบนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะเพิ่นก็บ่ได้สวกอ่าสะดวกให้สัมภาษณ์ แต่บ่เป็นหยังจ้ะว่าแต่หยิบยกตัวเลขมาเว้ามาฝากมาตอน ผู้ใดมีเด็ดๆเนาะจ้ะตัวเด็ดตัวดีตัวดังจับใส่หนึ่งกับเจ็ดได้เลยจ้ะ บนล่างเด้อค่ะเพิ่นบ่ได้แยกให้ จ้ะ ตามนี้ได้เด้อค่ะเด้อผู้ใดมักเพื่อนบ้านก็โทรหาเพิ่นได้โดยตรงจ้าศูนย์ เก้า หก หก สาม เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ผู้ใดเห็นคลิปนี้เฮงๆปังๆรวยๆสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง